ทางประธานาธิบดีโจไบเดนจะทำการเจรจากับจีนแต่จีนปฏิเสธที่จะทำการเจรจาก่อนหน้านี้จนเป็นที่มาของการต่อรอง นะครับให้มีการปล่อยตัวเหมิงหวั่นโจวเพราะไม่สามารถดำเนินคดีกับเหมิงหวั่นโจวในข้อหาฉ้อโกงธนาคารได้ เนื่องจากไปทำการสนับสนุน นะครับอิหร่านนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาทำการคว่ำบาตรนะครับโดยอ้างว่าเหมิงหวั่นโจวให้ทุนสนับสนุนอิหร่าน ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> นะครับ ขณะเดียวกันแคนาดาจัสตินทรูโดก็ปรากฏว่าใช้ คนสองคน ซึ่งเป็นอดีตนักการทูตและนักธุรกิจเมื่อได้แลกกลับ สู่ประเทศของตัวเองเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ใช้ในการหาเสียงเพราะใน แคนาดาก็กำลังจะมีการเลือกตั้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของวีรสตรี คนใหม่นะฮะที่เกิดขึ้น ในประเทศจีน แล้วก็แน่นอนนะตัวประกันที่สำคัญ2คนที่ถูกส่งตัวกลับจากจีนไปยังแคนาดาก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกัน เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์อินเดียก็จะมีการส่งออกวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน8ล้านโดสในเดือนตุลาคมนี้นะครับอินเดียเตรียมส่งวัคซีนนะครับต้านโควิด -19 จำนวน8ล้านโดสนะครับสิ้นเดือนตุลาคมนี้หลังจากยกเลิกคำสั่งห้าม ส่งออกวัคซีนไปยังต่างประเทศเจ้าที่ระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศระบุแบบนั้นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีรับปากว่าเริ่มส่งออกอีกครั้งในการประชุมผู้นำกลุ่มควอด ในกรุงวอชิงตันดีซีนะครับขณะที่อินเดียญี่ปุ่นออสเตรเลียและสหรัฐอเมริกากำลังพยายาม ต้านทานอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของจีนในทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศ นะครับฮาวาสวาดันชริงลาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าวัคซีนจำนวน8ล้านโดสโดยของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจะถูกส่ง ไปยังประเทศเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดซึ่งหนึ่งในนั้นก็เราจองไว้แล้วนะฮะคราวนี้ก็น่าจะได้ปกติก็จะมาประมาณเดือนกันยาถึงสิงหาคม นะตอนนี้ก็ใกล้เวลาเลยเวลามาแล้วด้วยซ้ำไปในขณะที่ รถไฟ แอมแทร็กนะครับของสหรัฐอเมริกาตกรางฮะ ถึงขั้นล้มระเนระนาดใน มอนทานามีคนเสียชีวิตไปทั้งหมด3ราย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารถไฟ แอมแทร็กนะครับข้ามรัฐเกิดเหตุตกรางขั้นล้มระเนระนาดนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ 25 กันยายนในช่วง กลางรัฐมอนเทนา ระหว่างกำลังวิ่งจากเมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์เขตมิดเวลทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตันนะฮะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในขณะที่เกาหลีใต้ติดโควิด -19 รายวันเกือบ 3,000 คนเป็นครั้งแรก ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันของเกาหลีใต้พุ่ง ทุบสถิติ 3,000 คนเป็นครั้งแรกโดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ประชาชนออกเดินทางไปในช่วงวันหยุดยาวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่กลุ่มตาลิบานมีการแขวนคอประจานศพนะโจรลักพาตัวกลางเมืองนะครับหน่วยปกครอง ตาลิบันในเมืองเฮรัตทางตะวันตกของแอฟริกานะครับ สั่งรัฐประหารโจรลักพาตัว 4 คนและแขวนร่างของพวกเขาต่อหน้าสาธารณชนเมื่อต้นเดือนอื่นๆนะครับเมื่อเพื่อเป็นการเตือนคนอื่นๆเจ้าที่หน่วยงานการปกครองท้องถิ่นระบุนะครับ รองผู้ว่าเมืองเฮรัตกล่าวว่าชายกลุ่มนี้ลักพาตัวนักธุรกิจคนกลุ่มหนึ่งและลูกชายของเขาและตั้งใจจะนำออกจากเมืองพวกเขาถูกจับจากหน่วยลาดตระเวนที่มีการตั้งด่านโดยรอบเกิดการปะทะเกิดขึ้นทำให้ชายทั้ง4คนเสียชีวิต และทหารของกลุ่มตาลิบันคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ นะครับซึ่งปรากฏว่าขณะที่ทำการซื้ออาหารในรัฐในจัตุรัส มอสโตเฟียตของเมืองนี้ก็ได้ยินประกาศทางเครื่องขยายเสียงให้ประชาชนตั้งตารับฟังแล้วก็มีการแขวนคอศพดังกล่าวเกิดขึ้น ในขณะที่เฮร์รี่กับเมแกนนะครับก็ปรากฏว่าในทริปเจอวิจารณ์แท็บลอยด์ของอังกฤษแต่การเยี่ยมนักเรียนในฮาเร็ม อบอุ่นมาก นะครับ เจ้าชายแฮร์รี่พร้อมด้วยพระชายาเมแกนมาเคิลนะครับเสด็จ One World Trade นะครับ Center เมื่อ 23 กันยายนนะครับโดยเจ้าชายและก็เมแกนดรุกแห่งดัชเชสนะครับ แจกอ้อมกอดอันอบอุ่นแก่เด็กๆในโรงเรียนนะครับรัฐบาล นะครับใน ย่านฮาเลมนครนิวยอร์กเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ 24 กันยายน การเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานที่พักพิงแก่ครอบครัวเร่ร่อนจำนวน 12 ครอบครัวนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งใน กำหนดการต่างๆของเจ้าชายเฮร์รี่และเมแกนและมาเคิล ระหว่างมหานครนิวยอร์กประมาณ 7 วัน นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งภาพชุดนะครับเหตุการณ์ชีวิตสุขสันต์ของนักศึกษาของอังกฤษนะครับยุคโควิด -19 ปาร์ตี้เต้นรำดื่มจนเมาปลิ้นในผับวันเสาร์ก่อนจะ ต่อยาวนะฮะ ข้าวนอกได้นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านักศึกษาผู้ดีหลังสื่อเดอะซันเปิดภาพนักศึกษาหญิงและ ชายชาวอังกฤษต่างกันไปสังสรรค์ ในค่ำคืนวันที่ 25 กันยายนยาวไปถึงเช้ามืด วันถัดมาจากอังกฤษและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้หลังต้องถูกล็อกดาวน์อย่างยาวนานโรงเรียนและมหาวิทยาลัยกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษรายงานว่านักศึกษาของอังกฤษพากันสังสรรค์ยาวที่เมืองลิกนะครับโดยบรรดานักศึกษาปีหนึ่งของอังกฤษ ทั้งหญิงและชายต่างพากันกรูเข้าผับบาร์เพื่อเฉลิมฉลองหลังจากที่อังกฤษปลดล็อกสามารถใช้ชีวิตตามปกติ ประจำวันได้อีกครั้ง ทั้งนี้บรรดานักศึกษาที่แต่งชุดในชุดเซ็กซี่นะครับที่มีนักศึกษาชายแต่งตัวล้อเลียน นะครับใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนหญิงอย่าง ต่างสังสรรค์ยาวไปจนถึงเช้ามืดของวันใหม่นะครับซึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะครับซึ่งตอนนี้อังกฤษก็ใช้หลักว่าจะต้อง อยู่ประชาชนจะต้องอยู่กับโควิด -19 ต่อไป นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์เฉลิมฉลองนะครับ การศึกษาใหม่เกิดขึ้นมาจากปีที่แล้วอังกฤษต้องล็อกดาวน์เนื่องจากโควิด -19 ระบาดนะครับได้ทำให้ผับและบาร์ต่างๆของอังกฤษถูกปิดไป นะครับสัปดาห์นักศึกษาเฟชชี่ได้เริ่มขึ้นนะครับที่ผ่านมาพบว่านักศึกษาต่างพากันไปที่ถนน ไอสตรีททาวน์ทั่วประเทศซึ่งมีผับบาร์ตั้งอยู่อย่างหนาแน่น นะครับแต่ว่าความเงียบสงัดของถนน ไฮสตรีทย่าน ดาวทาวน์กลายเป็นอดีตเพราะปัจจุบันเหล่านักศึกษาพากันหัวเราะเต้นรำกลางถนนอีกครั้งแสดงให้เห็นว่าอังกฤษกลับมาใช้ชีวิต ตามปกติสุขได้แต่ยอดติดโควิด -19 ของอังกฤษยังคงพุ่งอย่างสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับหลังจากที่มีการปล่อยตัวเหมิงหวั่นโจวรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ยก็มีการเฉลิมฉลองค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ที่สนามบิน นะครับปรากฏว่าเธอกลับถึงจีนเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมิงหวั่นโจวรองประธานฝ่ายบริหารการเงินนะครับของหัวเว่ยบรรลุข้อตกลงใหม่กับ อัยการสหรัฐอเมริกาซึ่งนำสู่การถอนฟ้องเรื่องของโกงธนาคารนะครับที่รับอนุญาตให้เดินทางจากแคนาดากลับจีน นะครับนับเป็น ความเคลื่อนไหวสำคัญที่มีการปลดปัญหาความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาไปได้อีกเปราะหนึ่งฮะซึ่งถึงเรียบร้อยการเฉลิมฉลองค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ นะครับในขณะที่ตำรวจมาเลเซียก็มีการเตือนฮะเรื่องของใบรับรองวัคซีนปลอมขายว่อนเน็ตพบทำผิดมีโทษจำคุกถึง7ปี นะครับมาเลเซียพบหลักฐานการฉีดวัคซีนปลอมระบาดในโลกออนไลน์ นะครับหลังมีการผ่อนปรนให้มีผู้ฉีดวัคซีนใช้บริการต่างๆได้ ผู้กระทำความผิดก็จะมีโทษจำคุกถึง7ปีเลยทีเดียว ในขณะที่นักวิจัยนะครับจับตาการปะทุของภูเขาไฟในสเปนพบปากปล่อง เปิดเพิ่มหวั่นอันตราย ภูเขาไฟบนเกาะ ปามานะครับของสเปนยังคงพ่นลาวาออกจากปล่องอย่างต่อเนื่อง โดยนักวิทยาศาสตร์พบว่าภายในภูเขามีช่องเปิดเพิ่ม หวั่นว่าอาจจะเป็นอันตรายเพิ่มเติม นะครับ ในขณะที่ เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นก็คือ เรื่องของเหมิงหวั่นโจวยังคงเป็นประเด็นหลักนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คงการเปิด ตัว นะครับก็ด้วยการปลดล็อกดาวน์ของอังกฤษคราวนี้ก็ปรากฏว่านักเรียนนักศึกษา กลับมาท่องเที่ยวได้ตามปกติผับบาร์ก็สามารถเปิดได้ นะครับเนื่องจากบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ นะครับว่า จะเลิกทุกๆมาตรการจะเปิดอังกฤษตามปกติคนอังกฤษจะต้องอยู่ได้กับโควิด -19 เป็นประเทศต้นๆรองจากสหรัฐอเมริกาที่ใช้หลักคิดดังกล่าวแต่ยอดโควิด -19 ในอังกฤษยังคงพุ่งสูงขึ้นหลายหมื่นนะครับต่อวันเลยทีเดียวในขณะที่การกลับไปยังของเหมิงหวั่นโจวนะฮะมุ่งสู่จีนได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ ตบมืออย่างยิ่งใหญ่ นะครับหลังจากที่เธอเดินทางเข้าไปซึ่งทางจีนยืนยันว่าการที่เธอเป็นผู้หญิงแกร่งนะครับยอม นะครับที่จะถูกจองจำนะครับจนกระทั่งได้รับการปล่อยตัวโดยไม่ปริปากที่จะให้ร้ายประเทศของตัวเอง เหมิงหวั่นโจวก็ทำการขอบคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ทำการเจรจาและแก้ไขปัญหา เรื่องนี้นะครับจนสามารถทำให้เธอกลับประเทศได้ในขณะที่ตัวประกัน นะครับซึ่งเป็นนักการทูตอดีตนักการทูตของแคนาดา แล้วก็นักธุรกิจของแคนาดาก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเดินทางเข้าสู่ประเทศ ซึ่งความขมึงทึงเกียวตอนนี้ก็สถานการณ์ทั้ง3ประเทศเริ่มดีขึ้น ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสถานการณ์เป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยเพราะว่าทางประธานาธิบดีโจไบเดนจะทำการเจรจากับจีนแต่จีนปฏิเสธที่จะทำการเจรจาก่อนหน้านี้จนเป็นที่มาของการต่อรอง นะครับให้มีการปล่อยตัวเหมิงหวั่นโจเพราะไม่สามารถดำเนินคดีกับเหมิงหวั่นโจในข้อหาฉ้อโกงธนาคารได้ เนื่องจากไปทำการสนับสนุน นะครับอิหร่านนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาทำการคว่ำบาตรนะครับโดยอ้างว่าเหมิงหวั่นโจให้ทุนสนับสนุนอิหร่าน ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <coughs> นะครับ ขณะเดียวกันแคนาดาจัสตินทรูโดก็ปรากฏว่าใช้ คนสองคน ซึ่งเป็นอดีตนักการทูตและนักธุรกิจเมื่อได้แลกกลับ สู่ประเทศของตัวเองเนี่ยก็ใช้ตรงนี้ใช้ในการหาเสียงเพราะใน แคนาดาก็กำลังจะมีการเลือกตั้งตอนนี้ในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นแคนาดา นะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองย้ำอีกครั้งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดในสเปนเหตุการณ์ที่ เกิดภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซียเกิดน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทย นะครับรวมทั้งเหตุการณ์เฮอริเคนถล่มในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้นหนักหลังจาก 25 สิงหาคม และอีกระลอกใหญ่ๆหลังจาก 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็น ผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหัก หานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะหัก หานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย